เสียงกระทะกระทบกับเตาทำให้บรรยากาศในครัวบ้านวรเดนุวัฒน์ดูคึกคักแม้ในยามเช้าตรู่มินตราลูกสาวของแม่บ้านอ่อนวัยเพียง ยี่สิบ ปียืนหั่นผักอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องครัวเธอช่วยงานแม่ตั้งแต่ยังเล็กและคุ้นเคยกับการทำงานในบ้านคนรวยมาตลอดชีวิตแต่ความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนนอกยังคงเกาะกุมจิตใจอยู่เสมอ มินตรารีบเตรียมของให้เสร็จนะเดี๋ยวคุณชายกลับมาแล้วแม่ของเธอส่งเสียงเรียกจากอีกฝั่ง ค่ะแม่มินตราตอบรับด้วยความเคยชินแต่ชื่อคุณชายที่แม่พูดถึงทำให้เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณชายวิสรุตวรเดนุวัฒน์ลูกชายคนเดียวของตระกูลเพิ่งงอกลับจากต่างประเทศ หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาข่าวว่าคุณชายหล่อเหลาและเก่งกาจได้แพร่กระจายไปทั่วบ้านใหญ่หลายคนกล่าวถึงเขาด้วยความชื่นชมและเชื่อว่าเขาจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวคนต่อไป มินตราเคยเห็นวิสรุตตอนเด็กๆแต่หลังจากเขาไปเรียนต่อต่างประเทศพวกเขาก็ไม่ได้พบกันอีกเธอไม่เคยนึกฝันว่าจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดคนระดับเขาเลยแม้แต่น้อยชีวิตของเธอถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะเป็นแค่ลูกคนใช้ที่อยู่เบื้องหลัง วันนั้นมินตรากำลังจัดดอกไม้ในห้องรับแขกเมื่อได้ยินเสียงรถหรูขับเข้ามาในบ้านหัวใจของเธอเต้นรัวทั้งที่เธอพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีเหตุผลใดที่ต้องตื่นเต้น เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาและเมื่อมินตราเงยหน้าขึ้นภาพของชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีเข้มก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าดวงตาของเขาเฉียบคมและสง่าอย่างที่ใครๆลือกันแต่สิ่งที่ทำให้มินตราหัวใจเต้นแรงกว่าเดิมคือสายตาที่วิสรุตหันมองเธอแม้จะเป็นเพียงการมองผ่านๆแต่เธอก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว ใครนะเสียงของวิสรุตถามออกมาขณะที่เขายืนอยู่ตรงหน้าพ่อบ้านใหญ่ นั่นลูกสาวแม่เดือนครับเธอชื่อมินตราพ่อบ้านตอบกลับด้วยความเคารพ วิสรุตพยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินผ่านไปแต่แววตาของเขาก็ยังคงตรึงอยู่ในความคิดของมินตรา เธอได้แต่บอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรแต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าโชคชะตาของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปหลังจากวันนั้นมินตราพยายามทำตัวให้ธรรมดาที่สุดเธอรู้ดีว่าตนเป็นแค่ลูกคนใช้ในบ้านใหญ่ การใกล้ชิดคุณชายวิสรุตยิ่งจะทำให้เธอเกิดปัญหาหรือคำครหาตามมา แต่โชคชะตาก็เหมือนจะไม่ปล่อยให้เธออยู่ในความเงียบสงบได้นานนัก วิสรุตเริ่มเข้ามาดูแลกิจการครอบครัวอย่างจริงจังเขามักจะอยู่ในห้องทำงานหรูบนชั้นสองของบ้านวันหนึ่งหลังจากมื้อเย็นมินตราได้รับคำสั่งให้ขึ้นไปเสิร์ฟชาให้กับวิสรุตเมื่อเธอเดินขึ้นบันไดหัวใจก็เต้นแรงอย่างไม่เข้าใจตัวเองทั้งที่เป็นเพียงการทำหน้าที่ในบ้านเท่านั้น เมื่อเธอเคาะประตูและเดินเข้าไปในห้องทำงานเธอเห็นวิสรุตกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานท่ามกลางกองเอกสารและแล็ปท็อปเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเธอขณะที่เธอวางถาดชาไว้บนโต๊ะเล็กข้างโซฟา ขอบคุณเสียงของเขาเงียบสงบแต่กลับทำให้หัวใจของมินตราเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เธอพยายามจะออกจากห้องอย่างเงียบๆแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกจากเขา มินตรา เสียงของเขาหยุดเธอไว้ที่ประตูมินตราหันมาพร้อมกับความสงสัยค่ะคุณชาย วิสรุตเงยหน้าขึ้นจากงานและจ้องมองเธออย่างตั้งใจดวงตาของเขาสำรวจเธออยู่ชั่วครู่เธอเป็นลูกแม่เดือนใช่ไหม ค่ะมินตราตอบรับแม้จะไม่แน่ใจว่าเขาถามทำไม ฉันจำได้ว่าเราเคยเจอกันตอนเด็กๆเขาพูดออกมาอย่างไม่คาดคิดมินตรารู้สึกประหลาดใจที่เขายังจำได้เพราะตอนนั้นเขาก็ยังเป็นเพียงเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นกับลูกคนใช้แถวบ้าน ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นคุณชายก็ยังเด็กอยู่เหมือนกันมินตราตอบอย่างสุภาพพยายามเก็บความตื่นเต้นที่ซ่อนอยู่ภายใน วิสรุตยิ้มเล็กน้อยฉันจำได้แค่เลือนลางแต่ดูเหมือนเธอจะเปลี่ยนไปเยอะ คำพูดนั้นทำให้มินตราไม่รู้ว่าจะตอบกลับอย่างไรเธอไม่คาดคิดว่าคุณชายจะใส่ใจรายละเอียดเรื่องเธอขนาดนี้แม้จะเป็นแค่การพูดคุยธรรมดาแต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและรู้ตัวว่ากำลังถูกจับตามอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะมินตรารีบขอตัวออกจากห้องเมื่อวิสรุตพยักหน้าเบาๆเธอก็รีบเดินออกจากห้องทันที หลังจากนั้นหลายวันความเงียบสงบก็กลับมาเหมือนเดิม แต่มินตราก็สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เธอเข้าใกล้วิสรุตเขาจะมองเธอด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปไม่ใช่สายตาของเจ้านายมองลูกน้องแต่เป็นสายตาที่ทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองสำคัญกว่าที่เธอคิด หลายวันผ่านไปชีวิตในบ้านวรเดนุวัฒน์ยังคงดำเนินไปอย่างปกติแต่สำหรับมินตราทุกวันที่ได้เจอวิสรุตทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสายตาของเขาและทำให้เธอหวั่นไหว เช้าวันนี้มินตราต้องช่วยแม่เตรียมงานต้อนรับแขกพิเศษจากธุรกิจของตระกูลซึ่งจะมาร่วมประชุมที่บ้านใหญ่เธอและแม่รีบจัดเตรียมห้องรับแขกพร้อมทั้งเตรียมของว่างไว้ให้เรียบร้อยแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อหนึ่งในคนรับใช้ที่รับผิดชอบด้านของว่างเกิดอาการป่วยกระทันหัน มินตราช่วยไปดูเรื่องจัดของว่างให้หน่อยนะลูกแม่จัดการตรงนี้อยู่แม่ของเธอรีบสั่งด้วยความร้อนรน ได้ค่ะแม่มินตรารีบไปรับหน้าที่โดยไม่มีทางเลือกเธอเตรียมขนม และเครื่องดื่มอย่างพิถีพิถันพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นปัญหา เมื่อถึงเวลาที่แขกมาถึงมินตราต้องทำหน้าที่เสิร์ฟของว่างให้กับวิสรุตและแขกผู้มีเกียรติเธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อเห็นวิสรุตนั่งอยู่ตรงกลางห้องประชุมอย่างจริงจังกับกลุ่มนักธุรกิจที่ดูสำคัญแต่เขากลับหันมามองเธอทันทีเมื่อเธอเดินเข้ามาในห้อง ในขณะที่เธอวางถาดขนมลงหน้ามือของมินตราเผลอสั่นเล็กน้อยจนแก้วน้ำชาเอียงไปแต่ก่อนที่มันจะหกวิสรุตรีบเอื้อมมือมาจับแก้วไว้ทันสัมผัสจากมือของเขาที่แตะเบาๆบนหลังมือของเธอทำให้มินตรารู้สึกเหมือนโลกหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ระวังหน่อยเสียงของเขาเบาแต่จริงจังมองลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ มินตรารีบขอโทษด้วยความเขินอายขอโทษค่ะดิฉันไม่ระวัง ไม่เป็นไรวิสรุตตอบพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงกว่าเดิม หลังจากเสิร์ฟเรียบร้อยมินตราพยายามจะออกจากห้องอย่างเงียบๆแต่ก่อนที่เธอจะเดินพ้นประตูเธอได้ยินเสียงของวิสรุตพูดเบาๆกับแขกบางคนในวงสนทนา ขนมอร่อยมาก ใครทำ หนึ่งในแขกหันมามองที่มินตราเด็กสาวคนนั้นคงทำสินะ มินตราชะงักก่อนที่วิสรุตจะหันมาทางเธอและพยักหน้าเธอทำเก่งทีเดียว มินตรารีบก้มหน้าและเดินออกจากห้องด้วยความอายแต่ในใจก็รู้สึกปลื้มปิติที่ได้รับคำชมจากวิสรุตมันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่ควรมีแต่มันกลับทำให้หัวใจของเธอพองโต หลังจากเสร็จงานมินตราเดินกลับไปที่ห้องพักของแม่ความคิดสับสนผุดขึ้นในใจว่าเธอควรรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งที่เกิดขึ้นความใกล้ชิดระหว่างเธอและวิสรุตไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแต่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เขาหัวใจของเธอเหมือนจะเต้นแรงและควบคุมไม่ได้ หลังจากงานเลี้ยงต้อนรับแขกสำคัญเสร็จสิ้นลงชีวิตในบ้านวรเดนุวัฒน์ก็กลับเข้าสู่สภาพปกติแต่มินตราไม่สามารถลืมเหตุการณ์ในห้องประชุมวันนั้นได้เลยความใกล้ชิดที่เธอไม่ตั้งใจให้เกิดขึ้นกับวิสรุตยังคงทำให้เธอหวั่นไหวทุกครั้งที่คิดถึง เธอพยายามจะหันกลับมาทำหน้าที่ของตนเองเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะไม่ยอมให้เรื่องราวเหล่านั้นจบลงง่ายๆทุกครั้งที่วิสรุตปรากฏตัวมินตราจะสัมผัสได้ถึงสายตาที่เขามองเธอมันไม่ได้เป็นแค่สายตาของนายจ้างมองลูกจ้าง แต่มันมีบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขาเริ่มสนใจเธอในแบบที่เธอเองก็ไม่กล้ายอมรับ เช้าวันหนึ่งมินตราได้รับมอบหมายให้ไปช่วยแม่ของเธอทำความสะอาดในห้องสมุดของบ้านใหญ่ ห้องนี้เป็นสถานที่ที่วิสรุตมักจะมาใช้เวลาในการพักผ่อนและทำงานเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปเธอพบว่าเขากำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องดวงตาคมเฉียบของเขาแอบเหลือบมองเธอเล็กน้อยขณะที่เธอเดินเข้ามา มินตราก้มหน้าก้มตาทำความสะอาดอย่างเงียบๆไม่อยากรบกวน หรือทำให้บรรยากาศอึดอัดแต่ไม่ทันไรเธอก็ได้ยินเสียงของวิสรุตเรียกชื่อเธอขึ้นอีกครั้ง มินตรา เสียงนั้นทำให้เธอหยุดการทำงานและหันมามองเขาค่ะคุณชาย วิสรุตวางเอกสารลงและมองเธออย่างตรงไปตรงมามานั่งคุยกันหน่อยสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย มินตรารู้สึกประหลาดใจแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธเธอเดินไปนั่งตรงข้ามเขาอย่างประมาสายตาของวิสรุตจ้องมองเธอเหมือนพยายามค้นหาคำตอบจากภายใน เธอเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมฉันถึงสนใจเธอวิสรุตพูดขึ้นตรงๆทำให้มินตราต้องรีบหันหน้าหลบด้วยความตกใจ ดิฉันดิฉันไม่รู้ค่ะเธอพยายามหาคำตอบแต่ความสับสนทำให้เธอพูดไม่ออก วิสรุตหัวเราะเบาๆฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับเธอที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ๆมินตรารู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น เธอไม่คิดว่าวิสรุตจะพูดอะไรเช่นนี้กับเธอเขาเป็นคนที่มีฐานะและสถานะสูงกว่าเธอมากไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะสนใจเธอแต่คำพูดของเขากลับทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ คุณชายดิฉันเป็นแค่ลูกคนใช้ดิฉันไม่ควรมินตราพยายามพูดเพื่อเตือนตัวเองและเขาถึงความแตกต่าง แต่วิสรุตกลับส่ายหน้าเบาๆฐานะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอกมินตราบางทีสิ่งที่คนเรารู้สึกมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจ คำพูดนั้นทำให้มินตราเงียบไปเธอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับแต่ในขณะเดียวกันหัวใจของเธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่อาจต้านทานได้วิสรุตไม่ใช่แค่เจ้านายของเธออีกต่อไปแต่เขากำลังกลายเป็นคนที่เข้ามาครอบครองความคิดและหัวใจของเธออย่างช้า ฮ่าฮ่า ก่อนที่การสนทนาจะยาวนานไปกว่านี้มินตราลุกขึ้นยืนดิฉันต้องไปช่วยแม่ทำงานต่อแล้วค่ะ ขอโทษที่รบกวนเวลาของคุณชาย วิสรุตพยักหน้าเล็กน้อยไปเถอะแต่จำไว้นะมินตราฉันไม่ได้มองเธอแค่เป็นลูกคนใช้ มินตราออกจากห้องสมุดด้วยหัวใจที่สับสนความรู้สึกที่เธอพยายามปฏิเสธมานานเริ่มจะกลายเป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้เธอไม่ควรมีความรู้สึกเช่นนี้แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามมันได้เช่นกัน หลายสัปดาห์ผ่านไปหลังจากการสนทนาครั้งสุดท้ายนั้นมินตราพยายามถอยห่างจากวิสรุตเธอรู้ดีว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขานั้นไม่ควรจะมีและเธอเองก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาหรือการครหาจากคนในบ้านใหญ่ หากมีใครสังเกตเห็นความใกล้ชิดที่แปลกประหลาดนี้ แต่ยิ่งเธอพยายามถอยห่างวิสรุตกลับยิ่งแสดงความสนใจมากขึ้นเขามักจะหาโอกาสมาคุยกับเธอทำให้ทุกอย่างที่เธอคิดจะหลบหนีดูเหมือนจะยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใกล้กันมากขึ้นทุกครั้งที่ได้เจอหน้าเขามักจะมีคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกิดขึ้น ในค่ำคืนนั้นบ้านวรเดนุวัฒน์จัดงานเลี้ยงใหญ่ต้อนรับแขกพิเศษอีกครั้งแต่งานนี้เป็นงานใหญ่กว่าครั้งก่อนแขกในงานเป็นบุคคลสำคัญจากวงการธุรกิจหลายคนมินตราถูกเรียกให้ช่วยงานเช่นเคยทั้งเสิร์ฟอาหารและจัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อย ในช่วงค่ำขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างราบรื่นมินตรากำลังจะเดินออกจากห้องโถงใหญ่ เพื่อไปเอาของเพิ่มเติมแต่เธอก็ถูกขัดขวางโดยชายหนุ่มในชุดสูทหรูที่เป็นแขกในงานเขามองมินตราด้วยสายตาที่แฝงความสนใจมากเกินกว่าที่เธอคุ้นเคย น้องสาวคนนี้ทำไมถึงไม่เคยเห็นหน้าในแวดวงนี้เลยชายคนนั้นพูดพร้อมจับมือของมินตราโดยไม่ได้ขออนุญาต มินตราตกใจพยายามดึงมือออกและตอบกลับอย่างสุภาพดิฉันเป็นแค่คนรับใช้ค่ะ ชายคนนั้นหัวเราะอย่างไม่สนใจคนรับใช้หรือไม่เห็นจะเหมือนคนรับใช้เลย ดูดีกว่าที่คิดไว้มาก ก่อนที่มินตราจะตอบอะไรได้ทันวิสรุตก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเธอใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและไม่พอใจ ปล่อยมือเธอซะวิสรุตพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังดวงตาของเขาจ้องมองชายคนนั้นอย่างไม่พอใจ ชายคนนั้นตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นวิสรุตก่อนจะปล่อยมือของมินตราโอ้คุณวิสรุตผมแค่ล้อเล่นนิดหน่อยเองอย่าถือสาเลย แต่วิสรุตไม่สนใจคำขอโทษของเขาเธอเป็นคนสำคัญสำหรับฉัน ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาก็อย่าแตะต้องเธออีก คำพูดนั้นทำให้ทั้งมินตราและชายคนนั้นชะงักไปชายหนุ่มทำหน้าเคร่งเครียดเล็กน้อยก่อน จะเดินจากไปอย่างไม่พอใจมินตรายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตกใจทั้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคำพูดของวิสรุต เมื่อคนอื่นเริ่มมองมาที่พวกเขาวิสรุตจึงจับมือมินตราและพาเธอออกจากห้องโถงไปยังระเบียงด้านนอกของบ้านเมื่อพวกเขาอยู่กันตามลำพังวิสรุตหันมามองมินตราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันไม่ได้มองเธอเป็นแค่ลูกคนใช้วิสรุตพูดด้วยเสียงนุ่มนวลไม่ว่าใครจะคิดยังไงแต่ฉันเลือกที่จะมองเธอจากหัวใจไม่ใช่จากฐานะหรือชนชั้น มินตราน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกหลายอย่างที่ตีกันอยู่ในใจแต่คุณชายเราอยู่ในโลกที่แตกต่างกันคนรอบตัวคุณชายคงไม่ยอมรับสิ่งนี้ วิสรุตยิ้มบางๆแล้วทำไมฉันต้องสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงชีวิตของฉันฉันเป็นคนเลือกเอง มินตรานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งคำพูดของวิสรุตทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยังมีความกลัวและความไม่แน่ใจ ดิฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง มินตรากล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ วิสรุตจับมือของเธอเบาๆ เธอไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่เชื่อในความรู้สึกของเราแล้ว ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง มินตรามองวิสรุตด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดหัวใจของเธอไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปความรักที่เธอมีต่อเขาเกินกว่าจะห้ามได้และแม้ว่าความรักครั้งนี้จะยากเย็นเพียงใดเธอก็พร้อมจะเดินไปกับเขา หลายเดือนต่อมา วิสรุตและมินตราตัดสินใจประกาศความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการแม้จะมีอุปสรรคมากมาย ทั้งจากครอบครัวของวิสรุตและสังคมรอบข้างแต่ความรักที่แท้จริง ก็ชนะทุกสิ่ง พวกเขาฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันและในที่สุดก็ได้รับการยอมรับจากทั้งครอบครัวและสังคมความรักของพวกเขากลายเป็นเรื่องราวที่คนพูดถึงและยอมรับว่าความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้กรอบของชนชั้นใด ฮ่าฮ่า มินตราและวิสรุตใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่เหนือกว่าฐานะและชนชั้นใดๆ ทั้งสิ้น